闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線。
เป็นเหี้ยอะไร เอาละครับช่วงมาขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่เกมเฟสดี้อนิเมะครับผมโนตุมไม่ใช่ละ <laughs> โอ้ เป็นเกมผีที่กูอยากเล่นมากๆเลยผู้ชมเนี่ย เป็นเกมผีที่โคตรอยากเล่นเลยนะครับผู้ชม <laughs> เอาเลยครับเป็นเกมผีที่แบบโคตรอยากเล่นเลยนะครับผู้ชมนะโอ้พระเจ้าเลยครับเนี่ยโอเคโอเคเนี่ย <laughs> โอเคผมจะเริ่มเล่นตั้งแต่อันหนึ่งแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอาจจะโดน ผีผู้หญิงจับไปข่มขืนเนี่ยไม่ใช่ละเนี่ย ไม่เป็นไรฮะทุกคนไม่เป็นกำลังใจก็ได้นะครับ ผมยอมโดนจับอยู่แล้วนะครับโอ้โหเสียงดังมากเกินไปอื่นรับโทรศัพท์แบบ โอ้โห มีรูปสาวๆโอ้ย จับได้ไหม จับได้ไหมโอเค โอ้โห มาเน้นเน้น เน้นเน้นโอ้ เน้นเน้น โอ้พระเจ้ารอเน้นเน้น โอ้โหสุดยอด สุดยอด สุดยอดไปเลย นะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โหมาอยู่ข้างห้องแล้ว นี่เกือบไปแล้วเอ้ยลงก่อนไม่ใช่เผื่อมาอยู่ข้างห้องหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะมีนะ โอเคครับรอดไปได้ ในถ้ำล่ะไม่มีในทุยไม่ใช่ในถ้ำดิเขาเรียกว่า เฮ้ยเจ้าอะไรวะ เชี่ยอะไรวะ น่าจะมีนะ โอเคเอ้ยเฮียเฮ้ย เรียบร้อย ก็ดูไปเต็มๆเลยนะครับ โอเค ออกข่าวโดนข่าวด่วน ผู้ชายคนนี้โดนนมตบหน้าตายคาที่นะครับโอเคไม่ต้องออกข่าวก็ได้นะกูไม่อยากให้ใครรู้นะครับ อยากโดนต่อด้วย โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เชื่ออะไรเนี่ย มาต่อ กูเล่นใหม่แล้วเราต้องชนะให้ได้เออเราไม่ใช่แบบไม่ใช่เหี้ยกูอยากโดนด้วยไงประเด็น มึงโทรมานั่นกันหนาวะ หาย โอ้โหเสียงปิดนี้อยากแบบว่าแบบ โอ้ย สุดยอดไปเลย โอ้บีบบีบโอ้ย โอ้ยแต่ฟีดาไม่มีหัวนมนะโอเค อะไรใครมองกูเมื่อกี้ไม่มีนะเฮ้ยผมว่าใครน่ารักว่าคนไอตัวเสียงตาน่ารักน่ารักสุดแล้วเนี่ยครับ ไม่มีนะฮะ โอเคใต้ท่อไม่มีเฮ้ยหายตัวหนึ่งอยู่ไหน เอ้ยเอ้าหายไปไหนอะ อ๋อนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่เอ้ยหายไปตัวหนึ่งเอ้า อยู่ไหนวะ เอ้ย อยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผู้ชม นะฮะอีกตัวหนึ่งหายนะครับโอ้โหโถงงำตูดโอ้โห รีบมาเถอะอยากเจอแล้ว โอ้โหเหี้ยกูอยากเจอแล้วเนี่ย <laughs> เป็นเกมผีที่กูอยากเจอสุดๆ โอ้โหอยู่ใกล้ๆแล้ว ปิดประตูก่อนเลยอย่างแรก โอ้โหอยู่ใกล้ๆเลย ปิดประตูแป๊บ โอเค โอ้โหใจเย็นๆแม่หนุ่ม แม่สาว ใจเย็นๆนะแม่สาวน้อย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย โอเคไปละ โอเคไปแล้วไปแล้ว โอเครอดตัว อุ้ยไอ้เหี้ย อ๋อ อ่า อ่า <coughs> คุณโดนตบหน้าตายรอบที่สอง <laughs> นี่ครับ โอ้โหเนี่ยอยู่ๆก็โผล่มาได้ไงวะชิบหายเอาใหม่เอาใหม่ ก็ผ่านแล้วเอาคืนที่5เลยแล้วกันนะฮะ เอาคืนที่5เลยแล้วกันเอาแบบยากๆไปเลยนะครับ โอเค โหยยอดไปเลยนะเกมเหี้ยเนี่ย โอเคยังอยู่ครบนะครับผู้ชม เฮ้ยหายตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะหายตัวหนึ่งอยู่ไหน โอ้อยู่นี่นี่เองว้ายน่ารักจัง อยากเจอ <laughs> อยากเจอทุกวันเลยอ่ะ อยากเจอเอ้ยนี่ไงเย้เค นั่งกูอยากเจอเลยสัตว์เอ้ย มีคนเล่นเกมผีแล้วไม่อยากเจอแต่กูนี่อยากเจออยากเจอ นะครับ โอ๊ยอะไรวะแบบ โอ้ย หันหลังให้ด้วยโอ้ย จบเลยโอ้เริ่มมาแล้วตัวหนึ่งเชี่ยอะไรวะ ไม่มีนะไม่มีนะอย่าโอเค เอ้ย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 โอ้โหฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมาแบบฟุ้งฟิ้ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเดินผ่านนม โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เขาโดนรอบที่สามคนโดนตูดกระแทกหน้าตาย <laughs> พอละไอ้เหี้ยนี่เกมเหี้ยไปละไอ้เหี้ย เกมคุยอะไรผู้ชมครับขอลาไปก่อนนะผมเนี่ยใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครอยากผมเล่นเกมนี้อีกก็อย่าลืม กดไลค์นะครับใครอยากผมเล่นเกมนี้อีกก็ใครอยากผมเล่นเกมนี้จบๆนะฮะก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะฮะไปละไอ้เหี้ยกูเล่นเกมนี้กูไม่ได้มาเพื่อชนะกูมาเพื่ออยากโดน <laughs> ไอ้เหี้ยไปละ